และนี่คือตัวแทนศิลปินจากโปรเจกต์ อาร์ เอส Music X ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกคนบนเวทีด้วยค่ะ สุดยอด สวัสดีนะคะ แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านของเรานะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่มาให้ที่มาที่ไปแล้วก็รายละเอียดของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ในขณะนี้นะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนของเรา และคุณกุ้งนะคะ พรพันธ์เตชะรุ่งชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อาร์ เอส Music จำกัดนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ผู้บริหารจากค่ายเพลงเหล่าศิลปิน พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็บรรดาแฟนคลับรวมถึงทุกคนที่ชมผ่านทางไลฟ์ตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ ดิฉันครูเจแนนกัญญาดาวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ แล้วก็ต้อนรับศิลปินทุกคนบนเวทีอีกครั้งสวัสดีค่ะ ต้องใช้คำว่ารุ่นลูกๆหลานๆจริงๆนะคะบนนี้เพราะว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยก๊อฟด้วยค่ะก๊อฟด้วยในเวทีนี้ไม่มีใครที่พี่เรียกพี่เลยเป็นน้องเป็นหลานพี่กันหมดเลยนะคะอ่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้เราได้ทราบรายละเอียดไปแล้วแต่บนเวทีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นผู้ที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์แล้วก็จะมาร่วมสร้างสรรค์เพลงเพราะๆต่างๆ ให้เราได้ฟังกัน เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆทยอยคุยทีละโปรเจกต์แต่ถ้าอายุพี่ขนาดนี้ถ้าให้พี่ยืนหมอนรองกระดูกพี่คงอักเสบอีกรอบนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเคโหจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ยินแล้วก็ว้าวมาก แล้วก็บริษัทเราเก็บความลับเก่งมากนะคะทุกคน แนนเพิ่งรู้เรื่องนี้ว่าโปรเจกต์นี้มีอะไรยังไงบ้างเนี่ยเมื่อ สองสาม วันก่อนเอง คือทุกคนเก็บงำเป็นความลับมากๆเชื่อว่าสื่อมวลชนเองก็ไม่ได้ยินข่าวคราวเลย วันนี้เราก็คือเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบพร้อมกันในวันนี้ เริ่มที่โปรเจกต์แรกของเรากันก่อนเลยนะคะ ก็คือ อาร์ เอส Music X กับ Box Music อ่าฝั่งนี้เลย ซึ่งโปรเจกต์ของพวกเราคือ Young Play ใช่ไหมคะ พี่แนนถามนิดนึงได้ไหมลูก Young Play นี่มันหมายถึงอะไรอะคะ
ครับก็จริงๆคำว่า Young Play มันได้สองความหมาย ก็คือความหมายแรกเนี่ยเพลงของ อาร์ เอส ก็เป็นเพลงที่ทุกคนยังเปิดฟังอยู่ ยังนำมาถูกเล่นอยู่ นี่คือความหมายแรกครับ
ค่ะ
ความหมายที่สองเนี่ยคือในโปรเจกต์เนี่ยเพลงของ อาร์ เอส ได้ถูกนำเสนอใหม่โดยคนโดยเด็กรุ่นใหม่อะไรใช่ครับ
รุ่นใหม่ วัย young วัย teenage อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่วัยยังใช่ฮะ
โอเค เล่นคำ เดี๋ยวนี้คำพ้องเสียงเราคือภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ครับ
young ภาษาอังกฤษแล้วก็พ้องเสียงกับ young ภาษาไทย เก๋ๆนะคะ
ใช่
ทีนี้พี่แนนได้ข่าวว่ามีอยู่หนึ่งคนในนี้วันนี้เป็นตัวแทนโปรเจกต์นี้ ที่เขาเนี่ยเคยแอบหยิบยืมเพลงของ อาร์ เอส สมัยที่เขายังเด็กไปประกวด นั่นคือใครเอ่ย
ใช่ค่ะ
น้องบีน
บินค่ะ
จริงหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็เป็นคนที่ประกวดร้องเพลงบ่อยแล้วก็เลือกเพลงของ
ค่ะ
อาร์ เอส ไปประกวดด้วยค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ หนูยืมเพลงใครไปประกวดตอนนั้น
ค่ะตอนนั้นก็มีอย่างเช่นเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอ
ของพี่จอนนี่อะนะ
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็เพลงระหว่างเราคืออะไรของพี่ลีเดียแล้วก็
อ่า ลีเดีย แถวนี้สะดุ้งเลยนะเนี่ย
จะมี
<laughs> เพราะเป็นเพลงที่ฝั่งนี้ร้อง เดี๋ยวค่อยเล่าอ่ะต่อ
อ๋อค่ะแล้วก็จะมีเพลงอ่ามารักทำไมตอนนี้ของพี่ฝ้ายแอมไฟใช่ค่ะ
อ่ะต่อแล้วอะไรอีก อ่า ค่ะ และทั้งหมดทั้งปวงในชีวิตที่ผ่านมาเราก็เลยเลือกมาหนึ่งเพลงที่มาร้องในอัลบั้มนี้ ก็คือเพลง
ค่ะ ก็เป็นเพลงอ่ารักฉันประชดใครของพี่ฝ้ายแอมไฟ
อ๋อ ทำไมหนูหนูถึงชอบเพลงพี่ฝ้ายอะคะ
จริงๆรู้สึกว่าเอ่อเพลงของแอมไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะตรง direction ของเรามากแล้วก็
อื ม
บินอยากเอามาถ่ายทอดในมุมของวัยเอ่อวัยรุ่นในยุคนี้ค่ะว่าจะแบบถ่ายทอดยังไงแล้วก็สามารถออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ต้องลองฟังในเวอร์ชันของน้องบีนเนาะ
ค่ะ
มาถึงสองสมาชิก Serious Bacon ทุกคนทราบว่าคู่นี้เขาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เพลง cover อันนี้ถามแบบเหมือน
ใช่
off air นะลูก ตอนที่หนู cover หนูเคยเอาเพลง อาร์ เอส ไป cover ออกสื่อบ้างไหมคะ
เอาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยว่าหนูกลัวลิขสิทธิ์ค่ะ
เฮียค่ะ เฮีย เฮียดูสิคะเฮีย นี่แต่วันนี้เฮียฮอนั่งอยู่ตรงนี้แล้วลูก ขอลิขสิทธิ์เฮียเลย หนึ่งเพลงที่หนูอยากขอมาร้องในโปรเจกต์นี้คืออะไรคะ
เอ่อโปรเจกต์นี้หนูขอเอาเพลงใครทิ้งใครก่อนของพี่พี่โฟร์โมดมาร้องนะคะ
นี่ เฮียอนุญาตใช่ไหมคะเฮียค่ะ เฮีย
อนุญาตนะคะ
<laughs> แล้วทำไมสองคนถึงเลือกเพลงนี้มาลูก
ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่ตรงกับช่วงที่เรากำลังเติบโตพอดีเป็นช่วงที่เรียกว่าเพิ่งเริ่มฟังเพลงพอดีอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็เป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของเราด้วย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ชอบเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่
พอตอนนี้ก็เลยอยากเอามาเล่าใหม่ในสไตล์ตัวเองครับผม
อืม ต้องไปลองฟังอีกเช่นเดียวกัน นี่ตอนแรกพี่คิดว่า เอ๊ะ เราแบบว่า Serious Bacon มีสองคน เลือกเพลงโฟร์มดเพราะว่าเป็นสองคนเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อยากฟังเหมือนกันนะว่าจะน่ารักขนาดไหนเนาะเดี๋ยวต้องไปติดตามนะคะขยับมาที่หนุ่มๆทางด้านโน้นกันบ้างนี่อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะกับ RSMusicX นะคะกับ Duck Rewind นะคะคำว่า Rewind เนาะถามใครดีนะพี่แดนมอ <laughs> เทนคะ
ครับ
Duck Rewind มันคืออะไรคะเทนคะ
ก็ Duck Rewind ก็ง่ายๆครับก็เหมือนกับศิลปินของ What The Duck นำเพลงของค่าย อาร์ เอส นะครับที่พวกเราชื่นชอบนะมา
ค่ะ อืม
รีไวล์ให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ในเวอร์ชันที่เป็นพวกเรา
ค่ะอาจจะเป็นเพลงในยุคไหนก็ได้เหรอคะที่เราหยิบมา
ใช่ครับยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน พวกนี้ครับ
อ๋อ อ่ะถ้าอย่างนั้นถามหนุ่มๆบ้างเอ่อใครดีข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวน้องคิวน้องมาร์คได้เลยนะลูกนะแล้วเราล่ะคะอยากป้ายยาให้คนในฮอเนี้ยเขาฟังเพลงไหนที่เรารีวายกลับมาให้พวกเราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งอ่าได้ไหมลูก
เพียงถามว่าอะไรนะครับ
<laughs> เพลงของเราที่เราจะป้ายยาให้ทุกคนได้ฟังวันนี้เราจะรีวายเพลงไหนครับน้องมาร์คครับ
ขอโทษทีครับ อ๋อ ครับผมก็เพลงเหงาปากครับเหงาปากครับผม
ครับ เหงาปาก
เหงาปากเพราะว่าผมเอ่อคือตรงๆเลยเวลาตอนผมอยู่มัธยมเนี่ยผมผมชอบฟังเพลงของพี่ๆ
ค่ะ
K-OTIC มากๆครับใช่
จริงดิ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็แบบเลือกเพลงนี้ออกมาแล้วมันจะเปลี่ยนไปไหมในสไตล์ของ MARC TATCHAPON เองไหมยังไงคะ
เปลี่ยนครับผมก็จริงๆในโปรเจกต์เนี้ยก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละคนเลยใช่
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ก็คือ K-OTIC มีอิทธิพลกับการเป็นนักร้องของเราในวันนี้เพราะเราชื่นชอบเข้ามาตั้งแต่วัยเด็กใช่ไหมคะ
ทุกคน ใช่ครับก็คือเกิดมาก็ร้องว่า K-OTIC เลยใช่
โอ้โหเออโทษนะคะอย่างนี้ต้องไปดูกามิ
เอา
เต้นเต้นดู
กาเซ่
เต้นได้ไหม
ต้องไปดูกามิกาเซ่ปาร์ตี้ reunion นะคะคุณค่ะต้องไปนะคะคุณ
ครับผมแต่แต่ผมไม่เต้นนะครับ
ไม่เต้นก็ไม่เป็นไรเราก็สนุก joy ๆได้
ยืน ครับ
โอเคอ่ะด้านหลังน้องคิว QLER ของคิวป้ายยาเพลงอะไรครับ
อ่า เอ่อใจเกเรครับผมของพี่พี่ Nice to meet you ครับผมเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นบอยแบนด์
ใจเกเร Nice to meet you นะ โอ้ ว้า
ตอนแรกไม่ได้ดูสารรูปตัวเองตอนนี้นะครับว่าแบบไม่ได้ไม่ได้
จริงปะ ไม่เกี่ยวเลยลูกแม่เราได้อยู่
ผมจำได้ว่าแบบ Nice to meet you เนี่ยเป็นศิลปินที่ผมอ่ะเอ่อหยอดกระปุกอะครับเพื่อไปซื้ออัลบั้มเขา
โอ
อ่าจำได้ว่าตอนที่แบบว่าเขาเลิกทำคือร้องไห้
้ เฮ้ยจริงเหรอ
ร้องไห้เลยจริงๆถามแม่ได้เลยครับคือแบบนั่งร้องไห้แบบ
เออ เราเริ่มแบบว่ามีการย้อนแย้งจากภาพลักษณ์ของศิลปินทั้งสองคนและศิลปินที่เขาชื่นชอบ <laughs> ชอบ
ครับ
Nice to meet you เขาเลิกวงร้องไห้ก็เลยฉันต้องขอร้องเพลงนี้เลยอ่าเดี๋ยวรอฟังนะคะตอนที่เราดีไซน์เพลงตอนนั้นเราเราใส่ความเป็นเราอะไรยังไงเข้าไปในเพลงนี้บ้างเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่
คิดไม่ออกเลยพลอยบอกพลอยจำไม่ได้แล้วคำถามนี้ยากแล้ว
เออ feel ตาม feel เลยใช่ครับก็คือแบบ
ตาม feel
ใส่ไปเลย
มันมันอินอิน
มันๆใช่ครับ
คือเพลงนี้มัน feel จริงอยากให้ทุกคนได้ไปฟังมันคือมันคือเพลงของ The Toy ไปเลยอะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าอ้าวนี่เพลงใหม่ทอยป่ะเนี่ยคือถ้าเราจำเนื้อไม่ได้คือนี่มัน character ทอยมากๆต้องฟังเลย ค่ะ
โอ้
นี่คือคำชมนี่คือคำชม
อ๋อ ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่มีคำถามต่อขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ขอบคุณ
<laughs> อ่ะใครมันคือความแบบสนุกปาร์ตี้
ครับ
dance มันฮา
เอาจริงๆ ผมกับพี่เทนนี่ใกล้ๆกันนะน่าจะโตมากับ อาร์ เอส
ถามจริง
จริง เพราะว่าเราเกิดมาก็จำเพลงแรกก็อลิสมันพรหมเรืองรองแล้วครับ
<laughs>
ความจริงใจฉันเป็นอาทรนะครับ
ถามจริง
จริงจริง
เฮ้ยก๊อฟกับพี่ก็ใกล้เคียงแล้วเนี่ย
ใช่ครับพี่
เราซื้อเทปเราซื้อเทปกิกกี้
ครับผม ครับผมกับพี่เทนเนี่ยน่าจะเข้าใจมากๆเลยเพราะว่าเพราะว่า
อะไรอย่างงี้ เข้าใจ
ความปาร์ตี้ของของ
ค่ะ
อาร์ เอส จริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่ทัชและตะกั่วทุ่งเนี่ยตอนตอนที่กระแสเพลงแรปแรงๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงท้าไฟเพลงสู้เองก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากแรปเหมือนกันครับ
โหเฮ้ยมีที่มาดูดี
มีที่มา
จริงก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ของเรานะคะ อาร์ เอส Music X High Cloud Entertainment แต่พี่ชอบโปรเจกต์เรามากชื่อว่า Dance Covery อ่ะ
ครับผม
มันคือ ดี เอ็น เอ อาร์ เอส เลยนะคำนี้ชื่อโปรเจกต์อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าพี่พี่กอฟสุกิจก็เสนอมา
เนาะ
อ่าแล้วก็ผมว่าใช่มาก
แล้วเราเอาความเป็น High Cloud อะค่ะมาใส่ใน Dance Covery ยังไงกันบ้างกอฟเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ
เออจริงๆ ดี เอ็น เอ ของ High Cloud ก็คือเรารักการปาร์ตี้อยู่แล้ว
ค่ะ
คืออยู่ในสายเลือดเรา คือไม่ใช่ว่าเราทำงานแล้วเราชอบทำเพลงปาร์ตี้คือเราปาร์ตี้จริงๆอ่าแล้วครับแล้วเราก็ทำ
<laughs> ค่ะ แล้วเราค่อยเอามาทำเป็นงาน เออ <laughs> ปรบมือสิคะคุณนี่คือ ดี เอ็น เอ ของเขา
คือผมว่าท่านผู้บริหารหลายๆท่านอยู่ที่นี่ก็น่าจะรู้ดีว่าถ้าปาร์ตี้กับเรา
ค่ะ อืม
กลับบ้านไม่ปกติ
<laughs> กลับไปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> กลับไปไม่เหมือนเดิมแน่นอน
เออ
ก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งนี้ตรงกันแล้วก็อีกอย่างคือต้องต้องในฐานะในฐานะวงการเพลงไทยก็ต้องเชิดชู อาร์ เอส จริงๆเพราะว่ามีเพลงที่ปาร์ตี้
ค่ะ อืม
อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเวลาพอกางเนื้อดู
ค่ะ อืม
เราจะคิดตลอดว่าคิดได้ยังไง
ค่ะ
คิดได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นแบบนู่นก็ไม่ดีอะไรวะอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันจะมีคำที่ติดหู
อืม
อยากจะมี ยู เอฟ โอ ใดๆก็ตามแต่
ค่ะ
คิดได้ยังไงคือ
อืม
คือ เราก็เลยรู้สึกอยากบูชาครูอยากอยากบูชาครูอยาก
ค่ะ
ทริบิวขึ้นมาก็เลยออกมาเป็นนี่แหละครับแล้วก็เลยรวม
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของทั้งสองสิ่งนี้ขึ้นมาก็ก็เกิดมาเป็นโปรเจกต์ High Cloud Dance Covery ครับ
คือโปรเจกต์นี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยสนุกอย่างเดียว
ไม่ต้องคิดเยอะ
ปาร์ตี้ไม่เช้าไม่เลิกปิดเพลงเราไม่ได้
ปิดเพลงไม่ได้
ปิดเพลงโดนตบเลย
ไม่
<laughs> ไม่ได้
ตำรวจมาก็ไม่เลิก
<laughs> ก็ไม่เลิกเลิกเถอะค่ะ
เลิกเลย
เดี๋ยวไปจบที่สอนอนะคะอ่ามาถึงตัวแทนศิลปินกันบ้างนะคะอ่า
ครับ
Boom Boom Cash ก่อนส่งมาสองคนนะคะเอบอทแคชกับน้องฝ้ายเนาะเอนี่คือเขาเป็นเจ้าพ่อรีมิกซ์อะไรอยู่ในกระแสเขาแบบรีมิกซ์หมดพี่เพิ่งดูล่าสุดนี่เราแบบอื้อหือคนจนมีสิทธิ์ฮะ
ปริญญาไม่มี ต่อสิฮะ
เอ่อเดี๋ยวโยนนี้ไปผู้ประกาศ
อ๋อโอเค
ขอเอาไว้ไปตอนปาร์ตี้เดี๋ยวค่อยร้องโอเคไหมลูกเจ๊เจ๊ก็ทันสมัยเจ๊ก็สายปาร์ตี้เหมือนกันแล้วอย่างเราอันนี้นอกเหนือจากในโปรเจกต์เราเนาะ
ครับ
มีเพลง อาร์ เอส เพลงใหม่ที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะมารีมิกซ์
นอกเหนือจากโปรเจกต์เราซะด้วย
นอกก่อนเอาเอา
เอานอกเหนือจากโปรเจกต์
เอานอกก่อนเดี๋ยวให้ให้ฝ้ายตอบเพลงในโปรเจกต์ไม่ให้ตอบคำถามเดียวกันเออมีไหมที่เคยจินตนาการว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยสักครั้งเดี๋ยวต้องโดนแล้วแหละเออเดี๋ยวจ้องจ้องไว้เดี๋ยวต้อง
เอ่ อ
mix แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีเพลงหนึ่งชื่อเพลงโง่ของ Silly Fools ครับแต่เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆ
ค่ะ
EBOLA แล้วเขาเอามาทำพอดีครับเราก็ยังคิดเลยว่าโอ้ทำไมมันไม่ใช่เรานะที่ได้ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงนี้ตอนอยู่มหาลัยผมมีประสบการณ์ได้ร้องไห้กับเพลงนี้ครับ
อืม ค่ะ เอาแล
ก็เลยรู้สึก้ว่าเออมันเป็นครั้งเดียวที่แบบ
ว อยากรู้เรื่องนั้นแล้วล่ะ อยากรู้เรื่องนั้นแล้ว
<laughs> ใช่ครับก็โดนทิ้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมันโง่ที่ไปรักเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยไปดีดกีตาร์อยู่หลังมอร้องไห้กับเพื่อนที่ร้านเหล้า
อ่า
แล้วมันจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยพอเมื่อกี้พี่ๆ EBOLA บอกว่าเขาทำเพลงโง่ก็เลยแบบอ๋อความทรงจำตอนนั้นมันย้อนกลับมาครับ
อืม
แล้วถ้าคุณจะรีมิกนี่คุณจะรีมิก
เลยต้องใส่แว่นดำเลยร้องไห้
แล้วคุณจะรีมิกนี่คุณจะรีมิกให้เต้นไหม
เออ
ก็ น่าจะรีมิกซ์ให้มันออกมาเป็นเพราะๆอาจจะ
อ่
อ๋อ
ใส่ดนตรีไทยอะไรอย่างนี้
า อ่า
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเสร็จพี่ๆ
อ่ะอ่ะ
EBOLA ไปแล้ว
อ่า อ่ะงั้นมาถึงของเรากันบ้าง
<laughs> ครับผม
ของเราเพลงที่เรานำเสนอในโปรเจกต์นี้คือเพลงอะไรคะ
ในโปรเจกต์นี้เพลงของ Boom Cash ก็คือเพลงเกรงใจของ Raptor ค่ะ
โอ้โห
อ่า
คุณ คุณเลือกเพลงชาติ อาร์ เอส ไปนะคะ คุณได้อภิสิทธิ์อะไรคุณได้เพลงชาติ อาร์ เอส นะคะ แล้วเราใส่ความเป็น Boom Boom Cash เข้าไปยังไงในเกรงใจนี้บ้างคะ
เพลงนี้เราก็ใส่ความเป็น ยู เค Garage เข้าไปนะคะ
อื
แล้วก็
ม
เราใส่ความเป็นร็อกเข้าไปด้วยกลองของ Sweet Tooth ด้วยนะคะ แล้วก็เพลงนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือปกติ
ค่ะ
Sweet Tooth เขาจะไม่ค่อยพูด
ค่ะ
แต่เราจะได้ยินเสียงเขาในเพลงนี้ด้วยอะค่ะ
ว้าวแล้วเต้นล่ะเต้นท่าเต้นล่ะยังโหรถเมล์เหมือน
อ่า เหมือนเดิมค่ะ
ต้องมีนะ
เราต้องคงไว้แบบนั้นค่ะ
ท่าประจำท่าท่าขายไม่มีไม่ได้โอ้โหน่าสนุกจังเลยแค่แค่ฟังเขาเล่ายังอยากปาร์ตี้แล้วเลยอ่ะเนาะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งคนโอ้โหแอคชั่นทาของเรานะคะคนนี้พี่ไปสืบราชการลับมาพี่ไปเข้าวิกิพีเดียโอ้โหโบราณแท้พี่
ใช่ อ่า
search Google เขาบอกว่าหนูเนี่ยนะรู้จักหรือว่าหนูโตมากับเพลงที่ร้องในโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่หนูยังจำความไม่ได้เลยเล่าให้ฟังนิดนึงมันคืออะไรยังไงคะ
อ่าเพลงที่แอคเลือกนะคะคือเพลงหลุดโลกของพี่ไวตามินเอค่ะโยโยโยใช่
เกิดแล้วเหรอ เกิดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคือหนูฟังครั้งแรกแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันกรูมันมันมัน
ชอบ ชอบคำนี้ขอทีขอที
มัน
ลิ้นลิ้นหนูแบบพลิ้วมากมันกรูอย่างเงี้ยเหรอลูกเอ
มันกรูค่ะ
อ
เอ่อคือหนูจะเล่าก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยหนูไปทำการ research มา a little bit
Oh my god อ่ะ
นะคะแล้วคือมันมันเป็นปีเพลงที่ปล่อยปี ปีที่ปล่อยเพลงเนี่ยคือปี
ค่ะ
สองพันหนึ่ง แล้วหนูเกิด สองพันสอง แต่ว่าหนูได้มาฟังเพราะว่าแม่หนูชอบเปิด
คุณพระ
คุณพระเลยคุณพระช่วยเลย
<laughs> พี่ก๊อฟหันหน้ามองเลยอ่ะฟังตามแม่อย่างเงี้ยเหรอลูก
คือ แม่หนูชอบเปิดเพราะว่าอ่ามันจะเป็นสอง way ค่ะคือหนึ่งคือเราจะชอบฟังกันไปตอนที่อยู่บนรถแล้วเราก็ไปโรงเรียนด้วยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็อีก way หนึ่งคือแม่ชอบเปิดไว้ปลุกหนู
ค่ะ
ใช่ค่ะโยกโยกก็ตื่นพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
แม่ปลุกด้วยเพลงหลุดโลกเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่พี่ปลุกด้วยเพลงอะไรรู้ไหม
เพลงอะไรคะ
แสนสุขสมนั่งชมวิหก
โอ้วิหก
อยากเป็นนก
อยากมีนกเหลือเกิน
เฮ้ เฮ้
อะไรเนี่ย
ได้เหมือนกัน
เออ
อันนี้ตายแล้วคนรู้อายุเลย
ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อแม่ปลุกด้วยเพลงนี้
ใช่แล้วค่ะ
พอเราได้รู้ว่าเรามาร่วมโปรเจกต์นี้ เพลงไหนเพลงอื่นเพลงใดมาอยู่ในปากเราไม่ได้ต้องหลุดโลกเท่านั้น
เต่าอันค่ะ
ได้ข่าวว่าหัวหน้าค่ายคะได้ข่าวมีท่าเต้นด้วยเหรอคะ
เอาค่าเต้นถ้าเต้นดีสิครับเดี๋ยวแสดงให้ดูด้วย
เต้นเต้นแล้วไม่แบบ ไม่เดี๋ยวได้ไหมคะโชว์ได้ไหมคะ
เอาเลยครับ เอาได้ไหมฮะโชว์ท่าไหมฮะ
เพราะว่าดูน้องเขาแต่งตัวมาเพื่อการนี้เลยขอขอ
อ่าจะดีเหรอคะ
act มาลูก action ค่ะขอปรบมือหน่อยขออยาก
โอ้
อยากฟังขอเสียงหน่อยค่ะ
เห็นน้องโชว์ หนูถือไมค์ไหมหรือว่ายังไง
มึงแต่งตัวมาขนาดนี้ถามจะดีเหรอครับ
เอา
จริงด้วยก๊อฟเหมือนน้อง
อ่ะหนูงั้นหนูฝากไม้ได้ไหมคะ
ได้ลูกจ๋าอืมนี่ไม่ได้แต่งไม่ได้เตรียมตัวเนาะอืม
อ่ะมา
อ่ะ music มาค่ะ โอ้ปรบมือได้นะคะทุกคนเฮ้อเฮ้อเฮ้อเน่เออ อู้
เออ เออ เออ
โอ้โห
เออ เออ
ขอเสียงปรบมือให้แอคชั่นทานะคะสุดยอดมันมากลูกขอบคุณค่ะ
โอ้ย แหม นี่ถ้ามี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
มีเครื่องดื่มซะหน่อยเนาะ
ก๊อฟจ๊ะอันนี้งานแถลงข่าว
เอาละไม่หมายถึงน้ำเปล่านี่แหละเออ
อ๋อ คอมันแห้งใช่ไหมลูกสนุกมากเออเราเรานึกภาพออกแล้วว่า Dance Factory จะเป็นยังไงนะคะ Switching Voice ชื่อมันเหมือนแบบอะไรสลับสลับอะไรยังไงอธิบายให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะโปรเจกต์นี้
คือ Switching Voice เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเป็นการเอาบทเพลงที่เป็นตำนานของ อาร์ เอส ทุกเพลงอะนะคะเอาผู้หญิงมาร้องเพลงผู้ชาย
อ่า
ผู้ชายมาร้องเพลงผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็รวมถึงเป็นการตีความหมายใหม่
ค่ะ
ด้วยค่ะแล้วก็ทำดนตรีใหม่ร้องใหม่อะไรในแบบที่มันเข้ากับยุคสมัยในตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าซึ่งอย่างของคนอื่นเนี่ยเขามีค่ายแต่ของเรานี่มากันคนละค่ายคนละแนวอย่างเกรซกับไมค์เองนี่
ใช่ค่ะ
switching บทบาทเลยนะลืมบทนางเอกพระเอกไปเลยนะตอนนี้เรามาในบทของนักร้องนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วแบบว่าคือในอัลบั้มนี้เอาใช้โปรเจกต์ดีกว่าโปรเจกต์นี้มีทั้งหมดกี่ศิลปินคะ
ค่ะ มีทั้งหมดสิบนะคะ
สิบ อ่า
ใช่จากสิบค่ายเพลงค่ะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยว่าใครเขาแบบ switching ร้องเพลงอะไรยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
งั้นถามด้านบนก่อนเดี๋ยวจะเหงา งั้นไมค์ต่อเลยก็แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่คือ อ่ะหยิบได้หยิบได้ ตอนนี้นี่ ขอโทษนะคะ อย่าเรียก MIKE PATTARADET ต้องเรียกไมค์ switching voice นะคะ
My Switching Voice อ่า
ถู ก เพราะไมค์เป็นนักร้องแล้วนะตอนนี้
ครับผม
ใช่ไหมคะ ตอนที่เราได้รับการติดต่อให้มาร่วมโปรเจกต์เนี้ย รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมตกใจไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆดีใจมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับของ อาร์ เอส ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เรียกว่าโตขึ้นมากับแรปเตอร์เลยเมื่อกี้เห็นเหล็กไฟ
อืม ค่ะ
พี่ชายผมชอบมาก
อ๋อจริงว่าค่ะ
อ่า โอ้โห ขนลุกครับขนลุก
ขนลุกขนลุก
มีวงโมโนมีจีว่าอะไรผมฟังมาตั้งแต่รุ่นนั้นนะฮะ
โอ
ชอบ้มาก
ค่ะ
ก็ดีใจมากครับ
เหมือนเป็นชาวร็อกเลยอ่ะฟังชาวร็อกเออแต่เพลงที่เราร้องในโปรเจกต์นี้คือเพลง
อ่า ระหว่างเราคืออะไรของพี่ลิเดียครับ
Princess of อาร์ แอนด์ บี เลยนะไม้แล้วของไม้ถ่ายทอดมาเป็นแนวไหนยังไงล่ะ
ก็เป็นแนวของผม
ค่ะ
นะครับก็จริงๆร้องยากแล้วกดดันมาก
ก็น่าจะยากนะลูก
เพราะว่าพี่ลิเดียแกร้องแบบแกเก็บทุกท่อนเลยอะ
ร้องไม่ให้แฟนเพลงร้องตามอ่ะ
ถูกต้อง
เนาะอืม
แต่ว่าเราชอบเพลงนี้แล้วเราก็คิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันยังมีอยู่ในทุกๆวันนี้
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีเยอะด้วย
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน
อ่า
ครับ
อะไรของเรายังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
คนอื่นคนอื่นหลายๆคน
ชัดนะ อ๋อคนอื่นอ่าชอบเนื้อเพลงชอบความหมายของเพลงนี้ก็เลยเลือกถ่ายทอดมาในแบบของไม้เองนะคะนุ้งเอ่ยงานกับที่นี่มาเจอกันหลายงานหลายคอนแล้วแต่เรายังไม่เคยร่วมโปรเจกต์ในการร้องเลยใช่ไหมคะเอิร์ธขาเคยไหม
ครับผม
ใช่ค่ะไม่เคยอันนี้เป็นแบบซิงเกิลแรก
เป็นไงตอนที่แบบที่นี่เขาติดต่อไป
ใช่ หูตื่นเต้นมาก
ค่ะ
นั่งเลือกเพลงกันแบบ
อ่า
สนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงที่เลือกจริงๆเป็นเพลงแรกที่คิดออก
ค่ะ คือ
คือบอกเลยนะ
บอกเลย
ค่ะ
spoil ได้วันนี้
เพลงคนใจอ่อนอ่อนใจค่ะ
ของ ดี ทู บี เหรอ
ใช
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เราเป็น
่
sniper หรือเปล่าเป็นติ่ง ดี ทู บี หรือเปล่าหรือยังไง
คือตอนเด็กๆได้ยินเพลงนี้ตลอดเวลา
โอ้ตอนเด็กๆแดนบีมโกรธเลยนะเนี่ย <laughs> เออแซวเล่นแซวเล่น
แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นเพลงที่อยู่ดีๆก็ร้องได้อะค่ะเหมือนพอโตขึ้นมาเฮ้ยเราร้องเพลงนี้ได้จนจบเพลงเลยอะ
อ๋อ
โดยที่ไม่รู้ตัว
คือไม่ได้ไปฝึกไม่ได้เปิด Google เอาเนื้อมาซ้อมแต่อยู่ดีมันเข้าหูแล้วเข้ามาอยู่ใน่ใจเราเลย
ใช พอบอกให้แบบเลือกเพลงร้องเพลงนี้ก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงอ่ะ
เอาเพลงนี้เลย ค่ะ
มันมีความแบบมีความเอิร์ธมากๆเลยค่ะเป็นแบบคนใจอ่อนอะ
อืมอืมอืม เอ้
แล้วแบบมันแบบมันแบบรู้สึกแบบเราเป็นคนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแบบเนี่ยไม่ต้องมาเจอได้ไหมอะอะไรเงี้ย
ย เอิร์ธ ตอนตอบไม่เท่าไหร่นะแต่น้ำเสียงและแววตาไม่ถึงขั้นหัวเราะเลยอ่ะขออีกทีที่ความเป็นเอิร์ธคือเป็นคนแบบไหนนะคะ
ค่ะ เอาเหรอ คนใจอ่อนค่ะ
เออ เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่แต่ตอนนี้หนาวไม่มีอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวต้องไปรอฟังว่าเป็นยังไงที่เอิร์ธถ่ายทอดออกมา
ใช่ค่ะก็เหมือนเป็นการตีความอย่างที่เกสบอกคือแบบพอผู้หญิงร้องอ่ะมันก็จะมีอีกสีหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยดูแบืบ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม อ ม
ดูแบบไม่อ่อนโยนสักเท่าไหร่
หรอ
ค่ะ
อยากฟังแล้วว่าดี
อยากฟังเหมือนกันค่ะ
เนาะรอฟังเร็วๆนี้ที่เราได้แบบแสดงศักยภาพในการร้องเพลงของเรา
ค่ะ นะ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่
ใช่ไหม
อาร์ เอส ติดต่อมาแล้วก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เลยพอรู้ว่าได้เลือกเพลงที่เราชอบแล้วเราก็จะสามารถเอาเพลงที่เราชอบเนี่ยไปร้องได้โดยที่ไม่มีลิขสิทธิ์
เฮียคะทำไมเขาย้ำจังเลยอะเฮียคะพี่ก๊อฟคะ
อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ใจเรามันฟูสุดๆว่าแบบโอเคเรา say yes เลยทันที
เราจะเป็นเราสามารถพูดเลยว่ามาฟังเพลงใหม่ของเกรซกันค่ะอะไรอย่างนี้ได้เลย
ได้แบบเต็มปากเต็มคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องแบบเสียวสันหลังด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ่
ใช ใช
อ๋อนี่ inner เราอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยอ่ะ
่ แซวเล่นแซวเล่นจริงๆแล้วก็โตมากับ
ค่ะ
อาร์ เอส นะคะในในในทุกๆศิลปินนะคะแล้วก็เชื่อว่า ทุกคนยังคงมี memory นะพอพูดถึง อาร์ เอส อะค่ะก็จะมี memory ดีๆ เกี่ยวกับเพลงเพราะเราโตมา มันก็จะทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์อะไรในตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเกรซก็เลือกเพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอ
อ่า ค่ะ ของจอนนี่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เพราะเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ชื่นชอบที่สุด แล้วก็รู้สึกว่านำมาดัดแปลงในมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเออในยุคสมัยนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะแบบว่าผู้ชายจะต้องบอกรักเราก่อน
ค่ะ
เราบอกรักเราก่อน
อืม
เราแสดงออกความรู้สึกของเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็แบืบดูซิว่าเธอจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เป็นแปลเป็นจริตอีกแบบนึงร้องอีกอย่างนึงให้มันดูเป็น
ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพอผู้หญิง switching มาร้องเพลงที่เป็นผู้ชายมันยากไหมคะ
ก็อาจจะเห็นเออ MAIYARAP ออกมาแบบว่าเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยสักเล็กน้อย
ถามจริง
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นก็ผู้หญิงผู้หญิงร้องเพลงผู้ชายผู้ชายร้องเพลงผู้หญิงก็อันนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะว่าในแต่ละเพลงแต่ละคนจะตีโจทย์ออกมายังไงยังไงที่มันน่าสนใจมีเสน่ห์ของแต่ละเพลงซึ่งเกรซก็มีโอกาสได้ฟังแล้วทุกเพลงก็แบบ
<laughs> ค่ะ เนาะ ค่ะ เพราะไหม
ว้าวสุดๆใช่แล้ว
ว้าวใช่ไหม คือเราว้าวตรงที่โปรเจกต์เนี้ยเขามีสิบศิลปิน
ใช่ค่ะ
แล้วทุกศิลปินเลือกเพลงที่จะมาร้องเองทั้งหมด
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะอินเป็นพิเศษแล้วก็จะถ่ายทอดในแบบฉบับของเรา
ใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนร่วมโปรเจกต์เรายังมีวันนี้มาด้วยเดี๋ยวจะได้
ใช่แล้ว
อุบไว้ก่อนว่ามาทำไมเดี๋ยวค่อยบอกอ่าเดี๋ยวได้ขึ้นเวทีแน่นอนเมื่อกี้น้องเกรซพูดแล้วมีนั่งอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่นันยังไม่เห็นมี
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
MAIYARAP ด้วยเหรอคะ
มี MAIYARAP มีซาร่าค่ะแล้วก็
อื มพี่ดีม Tattoo Colour นะคะน้องมิวสุภสิทธิ์
ใช่ค่ะ แต่ละคนเลือกเพลงกันแบบแซ่บๆมาก
น้องมิวสุภสิทธิ์ก็ว้าวนะมาได้ยังไงคนนี้ว้าวกว่าน้องพีทพลน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช
น้องพีทนี่ตอน่นี้ถิ่นฐานอยู่ออสเตรเลียนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายอมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาร้องมาถ่าย เอ็ม วี
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
เนาะแล้วก็ยังมีน้องมนโมนิกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะคะจริงๆแล้วนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะของ อี พี แรกนะคะของ อาร์ เอส Music X กับค่ายต่างๆซึ่งจริงๆเนี่ยเรายังมีการ X กับอีกหลายๆค่ายเพลงด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Nua Entertainment ค่ะ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment นะคะรวมถึง Me Records ค่ะซึ่งทั้งสามค่ายนี้ล้วนแล้วแต่มีทีเด็ดที่วันนี้ขอยังไม่เปิดเผยอ่ะแต่เร็วๆนี้ได้เห็นผลงานของพวกเขาแน่นอนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมีการถ่ายภาพหมู่สามช็อตเรียกชื่อศิลปินเลยค่ะทุกท่านเลยคนติดตามค่ะมันเป็นการปลุกกระแสวงการเพลงให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเงียบสงบจนใช้คำว่าสงัดมาหลายปีแล้วนะคะวันนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากนั้นว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าการสามสองหนึ่ง action โอ้โหเรียบร้อยมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคเราต้องมีบีฟท่าอะไรไหมฮะค้างไว้มันดูขึงขังจริงจังมากเลยมันมันหน่อยได้ไหมฮะพี่ก๊อฟนำเลยครับเออเน่เย่โย กล้องข้างหลังอีกเพียบเลยนะคะห้า สี่ สาม สอง yes อ่าโอเคค่ะทุกคน acting เป็นท่าของตัวเองได้เลยนะคะถ้ายืนนิ่งๆมันจะดูแบบว่าเกรงมากเลยนะใครมีท่าประจำวงเราค่ายเราเลยได้เลยหนึ่ง สอง สาม yes อ่ากองเชียร์ด้านหลังส่งเสียงได้นะคะด้านบนก็อาจจะเกรงๆนะคะขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับ acting นี้หน่อยฮะหนึ่ง สอง สาม เย้มันต้องมีคนบิ้วเหมือนถ่ายตู้ติ๊กเกอร์เนาะโอเคค่ะพี่ๆได้ได้ภาพหรือยังคะเนี่ยจะได้ไปช็อตต่อไปทุกคนอยู่นิ่งๆเลยนะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายช็อตเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะคงจะต้องเรียนเชิญผู้บริหารระดับสูงทั้งสองท่านของเรานะคะถ่ายภาพร่วมกับเหล่าศิลปินเรียนเชิญคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนและคุณกุ้งพรพันธ์เตชะรุ่งชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อาร์ เอส Music จำกัดค่ะกลับไปเกรงอีกครั้งนะคะ <laughs> พอเฮียกับคุณกุ้งมาศิลปินกลับไปเกรงอีกครั้งนะคะ ไม่ต้องเกรงนะลูกสบายๆนะคะเราแบบรีแลกซ์แล้วนะคะอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอ่าเดี๋ยวขอกล้องกล้อง พี อาร์ เราก่อนนะคะอ่าพี่อยากให้มี act ไหนบอกนะคะเดี๋ยวหนูบิวให้ yeah อ่ะมันๆเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเฮ้เอาคำว่า X เหรอคะโอเคตัว X อ่าอ่าเย่เย่มันๆนะคะหนึ่ง สอง สามเย้ค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะด้านหลังค่ะโอเคเรียบร้อยนะคะขออนุญาตนะคะต่อไปอาจจะเอ่อเรียนเชิญหลายท่านหน่อยนะคะเพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารอีกหลายท่านนะคะรวมถึงผู้บริหารจากค่ายเพลงต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขอโชว์ค่ะ
แฟนของเธอหรือเปล่าความจริงเรารักกันไหมเวลาใครถามฉันควรตอบเขายังไงวันใดที่ไม่เจอเหมือนเธอขาดอะไรไหมมันยังสงสัยว่าเป็น
เพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่าเธอพูดรักฉันเธอก็พูดมาเธอจะมองหน้าทำไมห่างกันสักพักห่างกันสักพักสักพักแบบมันต้องนานแค่ไหนตลอดชีวิตหรือถึงฉันตายห่างกันทำไม
เอาไป
ที่เธอใครเป็นคน
พอทิ้งใครทิ้งใคร ก่อนใครกันที่ควรช้ำใจ รู้ไหมที่ไม่อยากจะเพราะเธอ ที่จริงใครทิ้งใครก่อนช่วยเดินเอาไป
ตัวเองไม่รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังแค่ได้ทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักทีแต่เธอคนนี้ไม่ต้องมีเธอไม่มีวันนั้นจะรักใจเธอ ใจมันยังแค่ได้ใช่ไหม One, two, three, let's go. เวลาของเธอหมดแล้ว